ประกันสุขภาพ ดี Health Plus ประกันสุขภาพเหมาจ่ายจากบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต เป็นแบบยอดนิยมค่ะของบริษัทเมืองไทยเลย เรามาดูกันว่าแบบประกันนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่จุดเด่นของแบบประกันนี้นะคะ ประกันสุขภาพ ดี Health Plus เรารับทำประกันตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีจนถึงอายุ เก้าสิบ ปี และต่ออายุได้จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีค่ะ และจุดเด่นที่สองของเรานะคะสำหรับแบบประกันนี้ก็คือจ่ายค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานให้ ไม่ว่าลูกค้าจะนอนโรงพยาบาลไหนก็แล้วแต่ค่าห้องเดี่ยวราคาเริ่มต้นของโรงพยาบาลนั้นๆจ่ายให้ตามจริงเลยค่ะ สามนะคะ คือวงเงินค่ารักษาพยาบาลค่ะ สูงถึงครั้งละ ห้า ล้านบาท และเบี้ยไม่ได้แพงด้วยสำหรับใครที่มีสวัสดิการอยู่บางส่วนแล้วก็สามารถเลือกทำแบบที่มี deductible หรือว่าความรับผิดชอบส่วนแรกก็ได้ เบี้ยประกันก็จะถูกลง และเมื่อทำแบบมี deduct ไปแล้วเกษียณอายุออกจากงานในช่วงอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีก็สามารถปรับลดแผนวงเงิน deduct กลับมาเป็นวงเงิน deduct ที่น้อยลงหรือจ่ายตั้งแต่บาทแรกก็ได้ สุดท้ายเลยค่ะ แบบประกันนี้สามารถเสริมความคุ้มครองในเรื่องของการคลอดบุตรแล้วก็การตรวจสุขภาพได้ด้วยค่ะเรามาต่อกันด้วยตารางความคุ้มครองประกันสุขภาพ D Health Plus กันบ้างนะคะ ประกันสุขภาพตัวนี้เป็น New Health Standard หมายความว่าตารางผลประโยชน์นี้นะคะ จะมี สิบสาม หมวดความคุ้มครองเหมือนกันกับแบบประกันอื่นๆ ทั้งของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตและก็ของบริษัทอื่นๆ ข้อดีก็คือว่าลูกค้าสามารถเปรียบเทียบความคุ้มครองของแบบประกันนี้ แล้วก็แบบประกันอื่นๆได้ง่ายๆ โดยการเทียบในแต่ละหมวดเป็นข้อต่อข้อได้เลยค่ะ มาเริ่มดูกันที่ความคุ้มครองหมวดแรกกันนะคะ หมวดแรกคือหมวดค่าห้องค่าอาหารและค่าบริการในโรงพยาบาล จะจ่ายสูงสุดไม่เกินครั้งละ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ โดยจ่ายตามจริงไม่เกินราคาห้องเดี่ยวมาตรฐานของโรงพยาบาลที่ไปพักรักษาตัว อย่างเช่นบำรุงราษฎร์ บำรุงราษฎร์ค่าห้องณตอนนี้อยู่ประมาณที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บริษัทก็จ่ายให้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือโรงพยาบาลอื่นๆ โรงพยาบาลใดก็แล้วแต่ค่ะ ที่เป็นห้องที่เป็นห้องเดี่ยวนอนคนเดียว ราคาเริ่มต้นก็คือราคาที่ถูกที่สุดของโรงพยาบาล จ่ายให้ตามจริง ดังนั้นลูกค้าจะไม่มีส่วนต่างค่าห้องเวลาพักรักษาตัวไม่ว่านอนโรงพยาบาลไหนก็ตาม และไม่ว่าอนาคตค่าห้องของโรงพยาบาลจะปรับเพิ่มเป็นเท่าไหร่ ลูกค้าก็จะยังไม่เจอส่วนต่างค่าห้อง อันนี้เป็นจุดเด่นของแบบประกันสุขภาพ D Health Plus เลยนะคะ ส่วนการนอน ไอ ซี ยู ในหมวด หนึ่งจุดสอง ก็จ่ายให้ตามจริง สูงสุดไม่เกิน หกสิบ วันต่อครั้งการนอนโรงพยาบาลค่ะต่อที่หมวดที่สองของตารางผลประโยชน์ความคุ้มครองนะคะ เป็นค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยบำบัดรักษา ค่าเลือด ค่าบริการทางการแพทย์ต่างๆง่ายๆก็คือค่ารักษาแหละอ่ะค่ารักษาพยาบาลต่างๆค่าเวชภัณฑ์ค่ายา ต่างๆจะอยู่ในหมวดที่สองทั้งหมดซึ่งจ่ายตามจริงหมดเลยยกเว้นหมวดย่อยที่ สองจุดสี่ คือค่ายาและเวชภัณฑ์สิ้นเปลืองสำหรับกลับบ้านกลับบ้านหมายถึงลูกค้าได้ดิสชาร์จออกจากโรงพยาบาลแล้วคุณหมอมีการจ่ายยาหรือจ่ายพวกเวชภัณฑ์สิ้นเปลืองเช่นผ้าก๊อซสำลีต่างๆให้กลับบ้านไปด้วยค่ะจะจ่ายยาไม่เกินเจ็ดวันถ้าคุณหมอจ่ายยาเกินเจ็ดวันตรงนั้นจะเป็นส่วนต่างที่ลูกค้าต้องรับผิดชอบเองและวงเงินไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครั้งการนอนโรงพยาบาลค่ะส่วนหมวดที่สามนะคะคือค่าประกอบวิชาชีพเวชกรรมแพทย์แปลตรงตัวก็คือค่าแพทย์หรือค่า ดี เอฟ หมอนั่นเองค่าที่คุณหมอเข้ามาตรวจเข้ามาดูแลรักษาต่างๆอันนี้เขาเรียกว่าค่าแพทย์นะคะจ่ายสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันตามค่าห้องเลยคือหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะโดยที่จ่ายตามจริงไม่ว่าคุณหมอจะเป็นคุณหมอเฉพาะทางเข้ามากี่คนกี่คนก็แล้วแต่อันเนี้ยลูกค้าจะไม่มีส่วนต่างค่าแพทย์นะคะต่อกันที่หมวดที่สี่ของตารางผลประโยชน์ความคุ้มครองนะคะก็จะเป็นค่ารักษาพยาบาลเกี่ยวกับการผ่าตัดหรือว่าการศัลยกรรมนะคะก็จะคุ้มครองให้ตั้งแต่ค่าห้องผ่าตัดค่ายาค่ารักษาค่าเวชภัณฑ์อุปกรณ์ผ่าตัดอย่างจ่ายให้ตามจริงรวมถึงค่าแพทย์ที่ทำการผ่าตัดแพทย์ผู้ช่วยนะคะวิสัญญีแพทย์ที่วางยาสลบมีการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะก็จ่ายให้ตามจริงทั้งหมดเลยในหมวดที่สี่นะคะส่วนต่อมาเป็นหมวดสุดท้ายในหัวข้อผลประโยชน์ความคุ้มครองผู้ป่วยในนะคะคือหมวดที่ห้าการผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยในที่เรียกว่า Day Surgery ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการรักษาโดยใช้เครื่องมือพิเศษที่ทดแทนการผ่าตัดใหญ่ได้เช่นการส่องกล้องทำให้ไม่จำเป็นต้องรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในแต่บริษัทประกันก็จ่ายผลประโยชน์ความคุ้มครองให้จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เสมือนเป็นการนอนโรงพยาบาลนั่นเองค่ะส่วนที่สองของตารางผลประโยชน์ความคุ้มครองนี้นะคะก็คือผลประโยชน์ความคุ้มครองกรณีที่ไม่ได้พักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในหมายความว่าไม่ได้นอนโรงพยาบาลนั่นก็คือการเป็นผู้ป่วยนอกนั่นเองก็จะมีตั้งแต่หมวดหกจนถึงหมวดสิบสามหมวดที่หกจะมีสองหมวดย่อยคือ หกจุดหนึ่ง และ หกจุดสอง หกจุดหนึ่ง คือค่าบริการในการตรวจวินิจฉัยที่เกิดขึ้นทั้งก่อนและหลังการนอนโรงพยาบาลภายใน สามสิบ วัน ค่าตรวจนี้นะคะก็เช่นค่าเอ็กซเรย์ค่าอัลตราซาวด์ค่าเจาะเลือดตรวจแลบต่างๆอันนี้คือการตรวจวินิจฉัย ก่อนและหลังการนอนโรงพยาบาลค่ะ หกจุดสอง นะคะ คือค่ารักษาพยาบาลสำหรับการรักษาที่เป็นการ follow up หลังการนอนโรงพยาบาล กี่ครั้งก็ได้ภายใน สามสิบ วันนะคะ จ่ายให้ตามจริงเลยค่ะ หมวดที่เจ็ดนะคะ คือค่ารักษาพยาบาลในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น โดยเงื่อนไขสำคัญก็คือว่าจะต้องไปหาหมอภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะไม่คุ้มครองการรักษาต่อเนื่อง จะคุ้มครองแค่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเท่านั้นนะคะ ซึ่งอุบัติเหตุตรงนี้จ่ายให้ตามจริงเลยค่ะ หมวดที่แปดนะคะ คือค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูหรือการกายภาพบำบัดนั่นเอง ซึ่งจะจ่ายให้ก็ต่อเมื่อมีการแอดมิดนอนโรงพยาบาลแล้ว และหมอมีการนัดมากายภาพ นัดมาฟื้นฟูที่เป็นผู้ป่วยนอกหลังจากการนอนโรงพยาบาล ซึ่งจ่ายให้ตามจริงเลยนะคะ ต่อกันที่หมวด เก้า สิบ สิบเอ็ด จะเป็นสามหมวดที่ประกันสุขภาพ D Health Plus ไม่คุ้มครอง ซึ่งต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เก้า สิบ สิบเอ็ด จัดอยู่ในส่วนของความคุ้มครองผู้ป่วยนอกนะคะ ความคุ้มครองผู้ป่วยนอกที่ไม่คุ้มครอง สามข้อนี้นะคะ ก็คือไม่คุ้มครองการล้างไตในกรณีที่เป็นผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง และการคีโมฉายแสงในกรณีที่เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็ง ดังนั้นหมายความว่าถ้าป่วยเป็นโรคมะเร็งและโรคไต ถ้ามีการนอนโรงพยาบาล ลูกค้าสามารถเบิกความคุ้มครองตั้งแต่หมวดที่หนึ่งถึงหมวดที่ห้าได้ มีแค่หมวด เก้า สิบ สิบเอ็ด ที่เป็นผู้ป่วยนอกที่ไม่คุ้มครองให้ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ แบบประกันนี้ออกแบบมาแล้วค่ะว่าถ้าใครเนี่ยที่ต้องการความคุ้มครองส่วนของการรักษาโรคมะเร็งและโรคไตที่เป็นผู้ป่วยนอก ลูกค้าสามารถทำสัญญาเพิ่มเติมที่ชื่อว่า Care Plus เข้าไปได้นะคะ โดยที่ Care Plus เนี่ยจะมีให้เลือกนะคะ ลูกค้าจะเลือกทำโรคมะเร็งอย่างเดียวก็ได้ หรือโรคไตวายเรื้อรังอย่างเดียวก็ได้ หรือทำทั้งสองโรคเลยก็ได้ และทั้งสองโรคนี้นะคะ ก็จะมีวงเงินให้เลือกด้วย มีวงเงิน หนึ่งล้านบาท และวงเงิน ห้าล้านบาท เป็นวงเงินต่อปีกรมธรรม์ คุ้มครองทั้งการรักษาที่เป็นผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกนะคะ คุ้มครองหมดเลยตั้งแต่ค่ารักษาค่ายาค่าผ่าตัดค่าแพทย์ จ่ายให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะนอนโรงพยาบาลหรือไม่นอน แต่จะไม่จ่ายค่าห้องให้ ดังนั้นตัวนี้จึงออกแบบมาเพื่อทำคู่กับประกันสุขภาพ D Health Plus เลยค่ะ กลับมาที่ตารางผลประโยชน์ความคุ้มครองของ D Health Plus กันต่อนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด ผ่านไปแล้วนะคะ มาดูต่อที่หมวด สิบสอง ค่ะ หมวด สิบสอง คือค่าบริการเรียกรถพยาบาลฉุกเฉิน ก็ตรงตัวเลยว่าเหตุฉุกเฉินมันไม่สามารถเดินทางไปโรงพยาบาลเองได้ อันนี้ก็สามารถเรียกรถพยาบาลได้นะคะ จ่ายให้ตามจริงเช่นเดียวกัน เดินทางมาถึงหมวดสุดท้ายของตารางผลประโยชน์ความคุ้มครองนะคะ ก็คือหมวด สิบสาม ความคุ้มครองกรณีผ่าตัดเล็กหรือว่า minor surgery นะคะ ตรงนี้มันก็จะมีนิยามของมันอยู่ค่ะ ว่าเป็นการผ่าตัดระดับผิวหนังหรือว่าใต้ผิวหนัง มีการใช้ยาชาเฉพาะจุดหรือเฉพาะบริเวณ อย่างเช่นการไปผ่าหูดนะคะ ก็สามารถคุ้มครองให้ได้ ผ่าตากุ้งยิงก็ได้เช่นกัน เมื่อดูผลประโยชน์ความคุ้มครองของแบบประกันนี้ไปแล้วนะคะ ก็มาดูเรื่องของวงเงินค่ารักษาพยาบาลที่จ่ายให้กันบ้าง ว่าจ่ายให้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับแบบประกัน D Health Plus นะคะ จะมีผลประโยชน์ความคุ้มครองให้เลือก สอง วงเงินด้วยกัน คือวงเงิน หนึ่ง ล้านบาท และวงเงิน ห้า ล้านบาท ต่อครั้ง ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปีกรมธรรม์ แต่ถ้าลูกค้ากลับมาด้วยโรคเดิมอาการเดิมภายใน เก้าสิบ วัน จะนับเป็นการรักษาครั้งเดียวกัน และทั้งสองวงเงินยังมีวงเงินย่อยเข้าไปอีกค่ะ โดยแตกต่างกันที่วงเงินความรับผิดชอบส่วนแรก หรือที่เรียกว่า deductible deductible ตรงนี้ก็เป็นวงเงินต่อครั้งการรักษาเช่นเดียวกันนะคะ ก็แผนหนึ่งล้านจะมีให้เลือก สาม ตัวเลือกนะคะ คือจ่ายตั้งแต่บาทแรก deduct สองหมื่น และ deduct ห้าหมื่น ส่วนแผน ห้า ล้านจะมี สี่ ตัวเลือกก็คือวงเงิน ห้า ล้านที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก deduct สามหมื่น deduct ห้าหมื่น และ deduct หนึ่งแสน โดยที่ความรับผิดชอบส่วนแรกนี้นะคะ เป็นต่อครั้งการรักษา และ นับรวมทั้งหมดทุกหมวดหมู่ความคุ้มครอง ตั้งแต่หมวดที่ หนึ่ง ถึง แปด และ สิบสอง ถึง สิบสาม ที่หายไปคือหมวด เก้า สิบ สิบเอ็ด ที่ประกันสุขภาพตัวนี้ไม่ได้คุ้มครองให้อยู่แล้ว ดังนั้นความรับผิดชอบส่วนแรกมีในทุกๆหมวดหมู่เลย นั่นหมายความว่าถ้าลูกค้าทำอย่าง deduct สามหมื่น โอกาสที่ลูกค้าจะได้ใช้ความคุ้มครองในส่วนของผู้ป่วยนอก อย่างอุบัติเหตุฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมวดที่ เจ็ด ก็อาจจะไม่ได้มากนัก เพราะว่า สามหมื่น บาทแรกลูกค้าต้องจ่ายเอง ส่วนที่เกินจาก สามหมื่น จ่ายให้ ดังนั้นอุบัติเหตุที่ ไม่ได้ถึงขั้นนอนโรงพยาบาลเป็น โอ พี ดี วงเงินค่ารักษาพยาบาลก็อาจจะไม่ถึง สามหมื่น นั่นเองค่ะ แต่มันก็จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีสวัสดิการบริษัทบางส่วนอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการทำประกันสุขภาพตัวนี้เสริมไปนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการทำประกันสุขภาพ D Health Plus แบบที่มีความรับผิดชอบส่วนแรกหรือว่า Deductible นะคะ ลูกค้าจะได้สิทธิพิเศษตรงนี้ไปด้วย นั่นก็คือว่าสามารถปรับแผนความคุ้มครองได้นะคะ โดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ถ้าปรับแผนตามที่บริษัทกำหนดไว้นะคะ ก็คือถือแผนเดิมมาต่อเนื่อง ห้า ปี ปรับแผนตอนอายุ ห้าสิบห้า ถึง หกสิบห้า ปี บริษัทจะให้ความคุ้มครองต่อเนื่อง คือไม่นับระยะรอคอยใหม่ แล้วก็ไม่ตรวจสุขภาพ ไม่ดูเรื่องโรคก่อนประกันต่างๆ แต่ถ้าไม่ได้เข้าเงื่อนไขนี้ และต้องการจะปรับเปลี่ยนแผนความคุ้มครองนะคะ บริษัทจะนับระยะรอคอยใหม่ ตรวจสุขภาพใหม่ แล้วก็ถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรที่เป็นมาก่อนทำประกัน ประกันก็จะไม่คุ้มครองให้ในแผนใหม่ที่ลูกค้าปรับเปลี่ยนไป อ่ะโดยเขามีกำหนดไว้นะคะว่าถ้าลูกค้าเลือกทำแผนเดิมวงเงินเท่าไหร่ ดีดักเท่าไหร่ถึงจะปรับไปเป็นแผนใหม่ได้เท่าไหร่บ้าง ดังต่อไปนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าตอนแรกลูกค้าเลือกทำ ดีดัก สองหมื่น ไว้ เมื่อถึงตามเกณฑ์เงื่อนไขที่บริษัทกำหนดไว้ลูกค้าสามารถปรับมาเป็น ดีดัก ศูนย์ได้ ถ้าเลือก ดีดัก สามหมื่น ไว้ก็ปรับมาเป็น ดีดัก ศูนย์ได้ ถ้าเลือก ดีดัก ห้าหมื่น สามารถปรับเป็น สองหมื่น ได้และถ้าเลือก ดีดัก หนึ่งแสน สามารถปรับเป็น ดีดัก สามหมื่น ได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าใครที่มองวางแผนไว้ว่าช่วงหลังเกษียณแล้วต้องการให้ประกันสุขภาพจ่ายตั้งแต่บาทแรก แนะนำให้เป็น แบบที่มีความรับผิดชอบส่วนแรก สองหมื่น หรือ สามหมื่น ก็พอนะคะ ความคุ้มครองเยอะขนาดนี้นะคะ เรามาดูเบี้ยประกันกันบ้างนะคะว่าเบี้ยประกันเท่าไหร่นะคะ ต้องแจ้งก่อนประกันสุขภาพตัวนี้นะคะ เป็นสัญญาเพิ่มเติมจะต้องทำพร้อมกับประกันชีวิตเท่านั้นไม่สามารถทำเดี่ยวๆได้ และเบี้ยประกันที่แจ้งนี้จะเป็นเบี้ยที่ยังไม่รวมเบี้ยประกันชีวิต ซึ่งประกันชีวิตของแต่ละบุคคลอาจจะเบี้ยไม่เท่ากัน เพราะเลือกแบบประกันที่แตกต่างกัน อายุไม่เท่ากัน เลือกทุนประกันไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเลยไม่ได้แจ้งเบี้ยประกันชีวิตรวมเอาไว้ด้วย และสำคัญไปกว่านั้นคือเบี้ยประกันสุขภาพนี้ปรับเพิ่มไปตามอายุ ปรับทุกๆห้าปีนะคะ ต่ออายุได้จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี แต่รับทำประกันจนถึงอายุ เก้าสิบ ปีเท่านั้น ยกตัวอย่างเบี้ยประกันมีสองแผนคือ หนึ่งล้านกับ ห้า ล้าน ในผู้ชายอายุ สามสิบ ปี เบี้ย หนึ่งล้าน เบี้ยอยู่ที่ สองหมื่นกับเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทส่วนเบี้ย ห้า ล้านอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า บาท ดังนั้นเบี้ยมันต่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เท่านั้นเองนะคะ ถ้าให้ตัวแทนแนะนำ ตัวแทนแนะนำวงเงิน ห้า ล้านบาทต่อครั้งมากกว่า เพราะว่าเบี้ยไม่ได้ต่างกันมาก มันก็จะคุ้มกับลูกค้ามากกว่าเนาะ เพราะว่าทำไว้เยอะแล้วเหลือดีกว่าทำไว้น้อยแล้วไม่พอใช้แล้วลูกค้าต้องมาจ่ายส่วนต่างค่าห้องเองนะคะและส่วนสุดท้ายที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็คือความคุ้มครองที่มันเป็น on top พิเศษสำหรับแบบประกัน D Health Plus เท่านั้น เพราะประกันสุขภาพตัวอื่นๆจะไม่คุ้มครองค่าคลอดบุตรให้นะคะ แต่ตัวนี้สามารถ on top ซื้อเพิ่มเติมได้ เขาจะเรียกว่าเป็นบันทึกสลักหลังคลอดบุตรพลัส มีให้เลือกสองแผน สองวงเงิน คุ้มครองค่าคลอด ค่าขูดมดลูกกรณีแท้งบุตรนะคะ รวมถึงภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ทั้งขณะตั้งครรภ์แล้วก็หลังคลอดด้วย แต่จะคุ้มครองเฉพาะคุณแม่ไม่ได้คุ้มครองตัวน้องที่คลอดมานะคะ สุดท้ายของสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสัญญาสลักหลังอีกหนึ่งตัวที่สามารถทำเพิ่มได้เฉพาะประกันสุขภาพ D Health Plus นั่นก็คือสุขภาพ D Plus ตัวนี้จะคุ้มครองค่าตรวจสุขภาพ ค่าฉีดวัคซีน ค่าทันตกรรม แล้วก็ค่ารักษาเกี่ยวกับสายตา ซึ่งทั้งหมดเนี้ยประกันสุขภาพทั่วๆไปไม่ได้คุ้มครองให้ แต่สำหรับประกันตัวนี้ถ้าต้องการความคุ้มครองส่วนนี้ด้วยลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดความคุ้มครองของประกันสุขภาพ D Health Plus นะคะ ถ้าลูกค้าดูชมแล้วมีความสนใจในแบบประกันนี้ติดต่อสอบถาม โดยแอดไลน์มาที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ